สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ ก็ รีวิวอะไรดีเทเลส พ่อรีวิวเหล้ากัน รู้นานแล้วแหละว่าน้าแอดมีเหล้าตัวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าราคาแค่ ให้นานเท่าไหร่
ไม่รู้
270 270 บาท แล้วเหล้าเป็นเหล้านี่ด้วยนะ เหล้าสี เว้ย 35% เว้ย นี่ ให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวเลสเองกินไม่ได้เองเด็กอยู่ ผมแช่เย็นมาแล้ว เว้ย ดูอยู่นะ ดูใกล้ หอมแข็งแล้ว ไปใส่นู่นไปนี่ นะครับพี่น้อง ดูเย็นๆเลยนะ หมุนโชว์ด้วย นี่ไม่ได้โฆษณาจากนายแอดด้วยนะ ผมเห็นแบบน่าลองกินดูอ่ะ เรามาลองหน่อยนะ แล้วราคาไม่แพงด้วย270 บาทนะครับ ของนายแอดเขาตะวันแดงเรด แล้วต้องมากินกันนี่เลย ที่รักมาดูใกล้ๆต้องหอยหวานเท่านั้นนะ กินเหล้าต้องหอยหวานต้มซุปเปอร์นะครับ อันเนี้ยกับแก้มแล้วดูกับข้าว <laughs> แดกปลาป๋อง <laughs> ไข่เจียวไปเลยอ่ะ ลองลิ้นให้ดูเลยพี่น้อง ว่ามันจะทีเด็ดขนาดไหนนะ เหล้านะแอด ผมเห็นนะแอดเล่นกีตาร์นั่งเล่นเขาก็เอามากินนะจะกินเพียวด้วย เหล้าแกเองอะ ลิ้นเลย แช่เย็นๆนี่แบบ เป็นอะไรที่ นี่18 บวกนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามกินนะครับต่ำกว่า18นะต่ำกว่า20ห้ามรับประทานนะครับผม ให้โตก่อนนะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่กินไม่ได้ นะลองเพียวๆก่อนนะ ชวนเลย ลองได้ปะ ไม่เอา รสชาติก็เอาได้ รสชาติโอเคนะครับ โอ้โห ร้อนมากเลย นะ เหล้าอะไรก็โอเคนะ เพราะว่ากินเหล้าในแอปก่อนครับ เมเรียน หาซื้อยากนะ ก็เลย หยุดไปก่อนเมเรียน เดี๋ยวลองมาดูแบบ ผสมโซดา ว่าจะกลมกล่อมขนาดไหน นะ อัตราเมาอยู่ที่ 35% นะครับ 700 มิลลิลิตร 270 บาท โอเคนะ ผมว่า แช่เย็นๆนะครับ แช่แบบห้องฟิตเลยอ่ะ แช่ฟิตเลยนะ เหล้าเย็น น้ำแข็งเย็น แก้วเย็น โซดาเย็น โคตรอร่อย บอกเลย
รวมกันแล้วเป็นมืด
<laughs> ชื่นใจ อ่ะ เดี๋ยวดูตามด้วยหอยหวาน มา ลองเทสนะครับ
เอาไม้จิ้มฟันอะ
ฮะ
ไม้จิ้มฟันแค่ที่
แค่หอยเหรอ
แล้วเก็บห่างๆมือลูก
กี่นาทีแล้วที่เรา
สี่
สี่เองเหรอ
สี่ครึ่ง
น่ะ ลองดู เหล้านะแอนนะครับ ตะวันแดงเรด แช่เย็นๆนะ ไป เฮ้ย ได้เลยว่ะ แน่น หอยหวานหนึ่งตัว นะครับ จิ้ม อื้อหือ โคตรอร่อยอ่ะ อ่ะให้ลองแฟนลองนะครับ ก่อนกินข้าว
อืม
กินเป็นยาองคุลี
ยังไม่ได้ล้างจานอบขวดนม
โอ้ อ่ะ นี่ผมไม่ได้กินจนหมดนะ ผมกินแค่กินข้าวก็2-3 แก้วนะครับหมดโซดาหมดขวดก็กินข้าวแล้วนะ ไม่ได้ว่า กินทีเดียวหมดขวดนะ
หมดขวดหรือหมดแพ็ค
<laughs> ไม่ได้หมดแพ็คนะโซดา กินแค่ขวด2 ขวดก็กินข้าวแล้วนะครับ นะพี่น้อง ก็ถือว่าฉลองด้วย ฉลองอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่อง ฉลองใกล้จะ 3,000 subscribe นะครับผม 2,800 ละ8กว่าละ เหลืออีก100กว่าก็ 3,000 subscribe นะครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะ T&T Plug channel นะครับผมนะ เข้าไปดูกันได้นะ เข้าไปกดทิ้งๆแล้วก็ไป อาบน้ำอะไรก็น่าได้นะครับ โอเค อ่ะ ลองดิ
อืม
นี่
ไม่เอาเดี๋ยวกินยาแก้ปวดแขนอีก ปวดแขน
ให้ถือกล้องแค่นี้มันบอกปวดแขนเว้ย นะ แล้ว ไม่มีช้อนมาให้กินไงใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้เอาอะไรมาเล
ดูนะครับ ต้มซุปเปอร์นะ
ย
สดน้ำก่อน โอเค ไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ เหล้าตะวันแดงเรดซีรี่นะครับ ซีรีส์ด้วยนะ ของนายแอนครับ อร่อยด้วย เฮ้ย อร่อยเลย ราคา270เอง โอเคครับไป